มาหุงจนยำนำบ่ทัน สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง มาซอยเวียกอยู่เพื่อนดีพี่น้อง หรือว่างานศพเนาะ ส่วนนี้กำลังซนละวนพี่ละเนี่ย กำลังซนละวนพี่น้องเลย ว่าผิดว่าถือขอโทษขออภัยพี่น้อง โซลวนกันขนาดย่อเขาย่อหน้าแขกพี่น้องกำลังสิเอาศพลงป่าเนาะตอนนี้กะ12 โมงกว่าแล้วก็เลยย่อเขาแขก หลังจากย่อเขาแล้วก็ เคลื่อนศพพี่น้องเลย คนก็หลายหลาย
เฮ้ย
นะมาหุงก็ย่ำน้ำจะสิบ่ทันบ่
คือได้น้อยเฮ้ย
เซฟตำมะขุงเฮา ตำแซ่บๆเด้อ หากบ่ทันซีมจะโขกดอก
เฮ้ย เบิดเธอเดียวรถบ่พอเฮาก็แจว
ตำมะหุงเสริมพี่น้องเอ้ย
บีกนะ
บาดทางนั้นก็ตำ อันทางนั้นคือสินัวดอกผัวผู้ตำน่ะเหือจนว่า
แม่ ตำตื่นเกลืออีก ตอนนี้คือค้าไปแล้วเฮ้ย บ่ได้ กินหัวบ่สั่น ซิมด้วย
ซีมน้ำก่อน
จาง
ปลาแดกแค่จวดเออ น้ำปลาแดกอันนี้เนี่ย
เอาเลย ปนกัน
เอาลงเบิดโหลด
นี่เข้มเลยลอย
ตะกี้คืออยากย่าง
ไปก่อน
เบา
เฮ้ยใส่อาจองเองไป
แม่นางขาวไปบวชแล้วบ่
พี่แมน
อาจวมคือยังบ่บวช
โอ้ยยังเขาแล้วฉันเขาแล้วท่านบวชยังพอท่านละลง
เออ
เอากินข้าว
ปลาเผ็ดคักอันนี้เนาะตำนี่
โอกแรก
ซิมด้วยบัดนี้ซิม
ย่างอีก
จ้างอีกบ่
แม่นบ่ ย่างบ่ ปลาแดกคิงข้ามหน้าลงโลด
บ่นัว
เอาลงเบิดโลด
ถูกบักใหญ่นะใส่ซ้ำนี่ได้เป็นนัวนะบ่ใส่หลาย
อาโกยแต่พ่อมันจะบ่แซ่บ
ตัวบ่แซ่บจังได๋ พอแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้ว ยันพวมหล่นพ่อ
น้ำตาลลงอีกน้อยหนึ่ง
น้ำตาลมาอีกแน่เฮ้ยน้อยหนึง
สำหรับเฮานะมักสิหวานๆ
เนาะ
พอ ยังมันสิเป็นหวานมาหุง
อันนี้ยังตำหมดเลย เน้นว่าแซ่บ
คนนั้นต่อคิวย่อฟ้าขาวพี่น้องเอ้ย โคตรโพเนาะ
ถ้ามีเฮากินสามคนก็พอแล้วผูก
เป็นไงแซ่บบ่บัดนี้
แซ่บแล้วบาดนี้
นี่จางสำหรับเฮาล่ะ
ยังจางอีกอยู่ ห่วย ถ้วยเป่ามา ปลาต้มจนเหือย่อย
คนก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ข้างในเฮือนก็เต็ม ข้างในก็คนเต็มเนาะ
อุ้ยเอาบ่ตื่มอันไหนบ่
แล้วแต่จะลองถ้าบ่มักกินปานใดดอก
บ่ยาสตักให้เขาค่ะ ตัวชาวอยู่มาไล่
เบิ่งหน้าแม่ครัวพี่น้องเฉพาะตำบักหุ่งจังนัว พอเหือลงใส่แล้ว
ต้องใส่น้ำปลา
บ่ต้องใส่น้ำปลา
ต้องใส่น้ำปลา อย่าเถื่อล้วนๆ บ่ย่อยดอกว่าหยอกพี่น้องเอ้ย นั่งใกล้ๆอยู่
เกิดปานนี้งานนี่บ่ได้ขายน้ำปลาเนาะ เหือเซฟลงไปทั้งนั้น
น้ำปลาบ่มีขายทางนี้
เอาเหือโลด
เฮ้ยไปนั่งกินอยู่
เสียวครับพี่น้อง ใส่อยู่งาบงาบ
พอแล้วจะไปกินกันนะคะคือว่า
กินแล้วบ่ ไปเลยกินอีกเลยกินหัวมันไล่นี่แหละ
แขกกำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้อง กินข้าวแล้วเนี่ยการจัวแม่นางขาวไปบวชแล้วนี่เนาะ เตรียมลงป่า งานนี่มีกินนี่แหละเอาคือบ่ตักแกงมากินน้ำปะ ป้าอ้อย คือบ่ตักแกงนำ
เอาแกงบ่ เอาแกงก่อน
นั่งอยู่ได้
เอาเฮ้ย
เสืออยู่หามาเนี่ยพอกินนะฮะกินแต่มะหุงสองคำมาแต่เช้านะ
เออนั่นแล้ว เอ้า เรียน เอ้า อีนี่มันมาเรียนตอนใดน่ะ
อันเรื่องกินไม่ต้องห่วงมากเลย
ตอนกินไม่ต้องห่วง
งานนี้สู่ตายวะ ไม่สู้ยังได้สู่กิน
เอาขายจังเลย
ป้าเสิร์ฟข้าวก็ใส่ผัดใส่อัน กระซ้ำเอาเลย คนเสิร์ฟจนต่อคิวกัน
มันนัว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 แล้วตัวเด้อ
อากาศร้อนอะไรอะรอพี่น้องเอ้ยโพดโพ
เป็นว่ายังบ่มี
อ้าว แตงนัวเด้นัว
เอามาน้ำเย็นๆป้ามาเสิร์ฟ
เอา เป็นยังไง
แม่ครัวกำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย หลังจากย่อผ้าขาวแขกแล้วเรียบร้อย
ผู้ใดจะได้ข่าวนะ
แผนกเสิร์ฟก็เก็บอีก ที่แม่ครัวหาก็ได้กินข้าวบัดนี้ กินคาโต๊ะตำบักหุ่งเลยเบ้ยบักนาว
นาว
เอาต้มมาแล้ว
กินอะไรวะ
กินยังเฮ้ย
กินแป้งกินครีม
โอ้ยหยอดไป
กินโคโลนหนูค่ะ
กินข้าวโลกง่าย
กินแป้งกินครีมกินมาเลยว่ะสัน กินโคโลนหนูนี่แหละ
กินโคโลนบ่
<laughs> ยื้อขึ้นมาได้บ่
อึ้นหรือวะ บ่แม่นบ่มี
ได้เวลากินแล้วออกมา
เรียกเอาเรามาแต่ใส่
ห่วย
ฮากะโพ
ผักแบบ น้องคุณนะเอาอีกแล้วตำบักหุ่งเฮ้ย
ฮากะมา
บ่มาแต่โดนแล้ว มาขีด
โอ้
จำไม่เลยเจ้าน่ะ เบื้องซ้ายสิลุยก็จังบาท ป้า ตั้ง
เสี่ยวเฮากินอีกแล้วพี่น้อง ตอนเสิร์ฟเสี่ยวเฮาก็กิน ตอนเก็บเสี่ยวเฮายังกินอยู่พี่น้อง
พักยัง พัก พักยัง มึงแล้วมันหนักมีบ่พัก
ใกล้จะลงป่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิพากันเคลื่อน คลิปนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ กราบสบายดี